สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกๆคน เจอกันอีกแล้วจ้ากับช่องเทยไทยในอเมริกาจ้า เจอกันจ้า แน่นอนก็ต้องมีเรื่องมาคุยมาโซเลกันคือเก่าจ้าทุกคนจ้า ก็มาเข้าเรื่องกันเลยเนาะจ้าเนาะ ถามว่ากังวลบ่ที่แบบว่าสามีสิกลับไปคืนดีกับเมียเก่าเพิ่นจ้าทุกคน หลายๆคนเนาะจ้าอาจจะบ่ทันได้รู้เนาะจ้าว่าสามีข้อยเนี่ยเพิ่นเคยมีเมียมาแล้วเนาะจ้าทุกคน ข้อยเองก็เพิ่งรู้ตอนที่ย้ายมาอยู่อเมริกาใหม่ๆจ้ะ พ่อใหญ่ฝรั่งเพิ่นก็เพิ่งบอกข้อยจ้ะทุกคน เพิ่นบอกข้อยว่าจั่งซี้ เดี๋ยวลูกสาวฉันสิมาเยี่ยมฉันเด้อว่าซั่นซี้นะ ข้อยก็เลยได้รู้ว่า พ่อใหญ่ฝรั่งเนี่ยเพิ่นมีเมียมีลูกอยู่แล้วจั่งซี้นะจ้าทุกคน ตอนนั้นข้อยได้ทันได้รู้นะ แต่ว่าเพิ่นเลิกกันก่อนที่เพิ่นสิเอาข้อยมาอยู่นี่เนาะจ้ะ คือตอนที่ข้อยรู้ว่าเพิ่นมีเมีย เพิ่นเลิกกับเมียแล้ว ก็คือตอนที่ข้อยแบบว่ายื่นขอวีซาจ้ะทุกคน ตอนนั้นอยู่ในช่วงแบบว่าดำเนินการขอวีซาอยู่จ้ะ บัดนี้เพิ่นอยู่ทางอาริโซนาเนาะจ้ะ เพิ่นย้ายมาเฮ็ดงานอยู่นี่เนาะ พอดีลูกสาวเพิ่นมาเยี่ยมซี้นะจ้ะ เพิ่นก็เลยบอกข้อยว่าลูกสาวสิมาเยี่ยมเด้อ สองสามมื้อว่าซั่น ข้อยก็เลยรู้ว่า โอ้ เพิ่นมีเมียมีลูกอยู่แล้วซี้นะ แต่เพิ่นเลิกกันแล้วเด้อจ้ะ ก่อนที่ข้อยสิย้ายมาอยู่นี่เนาะ พ่อใหญ่ฝรั่งเพิ่นก็บ่เคยบอกข้อยดอก สามีเพิ่นก็บ่เคยเล่าเรื่องนี้นะจ้ะทุกคน อีกอย่างข้อยก็บ่ได้ถามแบบว่าเรื่องส่วนโตเพิ่นนำนะจ้ะ ก็คืออิหยังผ่านมาแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปเนาะจ้ะ ถ้าเก็บเอามาคิดเล็กคิดน้อย เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เราแบบว่าเครียด แล้วก็บ่มีความสุขกับพ่อใหญ่ฝรั่งหรือว่าสามีข้อยนั่นเองเนาะจ้ะทุกคน ถามว่ากังวลบ่ว่าเพิ่นสิกลับไปคืนดีกับเมียเก่าเพิ่น ข้อยว่าข้อยบ่ได้กังวล แล้วก็บ่ได้คิดอิหยังหลายปานนั้นจ้ะทุกคน บ่ได้คิด โอเค ถ้าเขาอยากคืนดีกันก็แล้วแต่เขาแม่นบ่จ้ะทุกคน เราก็บ่มีสิทธิ์ห้ามเพิ่นแม่นบ่จ้ะทุกคน ถามว่าสามีเนี่ยเพิ่นคุยกับแบบเมียเก่าเพิ่นอยู่บ่ เพิ่นก็คุยกันนี่จ้ะทุกคน ลางเทื่อก็เพิ่นคุยกันก็คุยกันต่อหน้าข้อยจ้ะเนาะ บ่ส่งข้อความก็โทรหาจั่งซี้นะจ้ะทุกคน ก็ถามสารสุขทุกข์ดิบกันทั่วไป เรื่องลูกเรื่องหยังจั่งซี้นะจ๊ะ หรือว่าพ่อใหญ่ฝรั่งหรือว่าสามีข้อยเนี่ย เพิ่นมีอิหยังที่สิให้แบบว่าเมียเก่าเพิ่นส่งมาให้อยู่บ้านหลังเก่าเพิ่นซี้นะจ๊ะ อย่างเช่น อุปกรณ์ไฟฟ้าหรือว่าอิหยังที่เพิ่นต้องใช้งานซี้นะจ๊ะ เพิ่นบ่อยากซื้อใหม่ซี้ เพิ่นก็สิบอกให้เมียเพิ่น เมียเก่าเพิ่นเนี่ย ส่งมาให้ซี้นะจ๊ะทุกคน อันนี้ข้อยก็ ลาวก็บ่ได้คุยลับหลังหรือว่าอิหยังข้อยดอก ถ้าแบบว่าข้อยอยู่นำซี้นะ หรือว่าเมียเพิ่น เมียเก่าเพิ่นโทรมาเนี่ย ข้อยก็สินั่งอยู่ข้างๆ จ้ะทุกคน ก็ฟังเขาคุยอิหยังกันซี้นะ เฮาก็บ่ได้สอดแทรกสอดอิหยังดอก แล้วก็ข้อยก็บ่เคยถามเมียเก่า หรือว่าบ่เคยคุยกับเมียเก่าเพิ่นนะจ๊ะทุกคนว่าเพิ่นเป็นจั่งใดแหน่ เพิ่นสำบายดีบ่ แล้วก็เมียเก่าของพ่อใหญ่ฝรั่งเนี่ย เพิ่นก็บ่มาสุงสิง หรือว่าบ่มายุ่งเกี่ยวกับข้อยนะจ๊ะ คือว่าต่างคนต่างอยู่จั่งซี้นะจ๊ะทุกคน เวลาเพิ่นโทรมาจั่งซี้ เพิ่นก็บ่เคยถามเด้ว่าข้อยเป็นจั่งใดแหน่จั่งซี้นะ ข้อยก็บ่เคยถามพ่อใหญ่ฝรั่งหรือว่าสามีข้อยดอกว่า เมียเก่าเธอเป็นจั่งใดแหน่ สำบายดีบ่ ข้อยบ่เคยถาม แล้วก็ข้อยบ่อยากยุ่งพร้อมนะจ๊ะ มันเป็นเรื่องของเขาเนาะ ถึงว่าเขาสิเลิกกันแล้วก็ตาม แต่ว่าเขาก็ยังแบบว่ามีลูกนำกันเนาะจ้ะทุกคน แต่ว่าลูกสาวเพิ่นก็ใหญ่แล้วจ้ะ เป็นสาว มีแฟนไปเรียบร้อยแล้วเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้โทรกัน บ่ได้โทรหากัน หรือว่าบ่ได้คุยกันบ่อยหรือดุดอกจ้ะทุกคน นานๆ สิแบบว่าคุยกันทีหนึ่ง นอกจากมีเรื่องธุระอิหยังสำคัญเกี่ยวกับทางนั้นซี้นะจ๊ะ เพิ่นก็สิโทรมา เพิ่นก็สิส่งข้อความมาหาแล้วซี้นะจ๊ะทุกคน ข้อยก็บ่ก้าวก่ายเนาะจ้ะ เรื่องของพ่อใหญ่ฝรั่งก็ให้เป็นเรื่องของเขาไปเนาะ เฮาก็อยู่ส่วนของเฮา เขาก็อยู่ส่วนของเขาเนาะ เขาเลิกกันไปแล้วจั่งซี้นะจ๊ะทุกคน เขาเลิกกันไปแล้ว ข้อยคิดว่าเขาอะบ่กลับไปหากันดอกนะ ในความคิดของข้อยจ้ะทุกคน ในความคิดของข้อยน่ะ พ่อใหญ่ฝรั่งคือสิบ่กลับไปหาเมียเก่าเพิ่นแล้วจั่งซี้นะ ในความคิดของข้อยเด้ แต่ว่าก็บ่มีหยังแน่นอนบ่จ้ะทุกคน ก็บ่มีหยังแน่นอนเนาะ ก็แล้วแต่บุญวาสนากรรมสิพาไปซี้เนาะ เฮาก็ห้ามอิหยังบ่ได้เนาะ อิหยังสิเกิดขึ้นเนาะ อิหยังสิเกิดขึ้นก็ปล่อยให้มันเกิดขึ้นเนาะจ้ะทุกคน เฮาก็อยู่ในส่วนของเฮา ดูแลสามีไป เฮ็ดแนวกินแนวอยากให้เพิ่นไป ตามที่เฮาสิเฮ็ดได้จั่งซี้เนาะจ้ะ ส่วน ถามว่าข้อยเคยแบบว่าเห็นเมียเก่าของพ่อใหญ่ฝรั่งหรือว่าสามีบ่ ข้อยบ่เคยเห็นตัวจริงนะจ๊ะทุกคน ข้อยยังบ่เคยเห็นตัวจริง เคยเห็นแต่ในรูปแค่นั้น ในรูปลูกสาวของพ่อใหญ่ฝรั่งเนี่ย ข้อยก็เคยเห็นคือกันจ้ะทุกคน แต่ว่าเห็นเฉพาะในรูปเนาะจ้ะ บ่เคยได้เห็นตัวจริงเนาะ เคยเห็นแต่แบบว่าพ่อของไอ้สามีข้อยนะ หรือว่าพ่อใหญ่ฝรั่งนั่นแหละ เพิ่นแบบว่ามักส่งรูปแบบว่าวันสำคัญต่างๆ อย่างเช่นวันคริสต์มงคริสต์มาสจั่งซี้นะจ๊ะ เพิ่นก็สิลงรูปครอบครัวจั่งซี้นะจ๊ะทุกคน ก็สิมีรูปข้อยนำซี้นะ มีรูปข้อย มีรูปเมียเก่า มีรูปลูกสาวเพิ่นจั่งซี้นะ รวมอยู่นำกัน แต่ว่าข้อยนั่นบ่ได้ไปร่วมงานคริสต์มงคริสต์มาสอิหยังนำเขาดอก เพราะว่าข้อยอยู่ไกลซี้นะจ๊ะ ส่วนเพิ่นอยู่ทางนั้นเพิ่นก็ฉลองคริสต์มาส เพิ่นก็ถ่ายรูปครอบครัวนะจ๊ะทุกคน ข้อยก็ได้เห็นรูปนั้นมา 2-3 ปีซี้นะ เพราะว่าพ่อของไอ้สามีข้อยนี่ เพิ่นสิแท็กรูปมาให้เบิ่งซี้นะ เนี่ย เพิ่นฉลองคริสต์มงคริสต์มาสกันเด้อ อยู่ครอบครัวจั่งซี้ เพิ่นก็เคยถามอยู่ว่า อยากมาบ่ อยากมานี่บ่ ถามว่าข้อยก็อยากไปอยู่เด้อทุกคน อยากไปเยี่ยมครอบครัวของสามีซี้นะจ๊ะ แต่ว่าสามีก็บ่ทันได้เคยพาข้อยไปเห็นแบบว่าน้องชายเพิ่นหรือว่าพ่อเพิ่นนะจ๊ะทุกคน อย่างที่ข้อยบอกจ้ะ เห็นแค่ในรูปเท่านั้นจ้ะทุกคน เคยเห็นแต่ในรูป เฮาก็บ่ฮู้ดอกจ้ะว่ามื้อใดมื้อหนึ่งเฮาสิได้แบบว่าเจอกันหรือเจอกันแบบว่าโตเป็นๆ หรือเปล่าเนาะ ส่วนมากก็เห็นแต่ในรูปจ้ะทุกคน แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ถามสะหลอสะแหลเกี่ยวกับไอ้เมียเก่าหรือว่าเกี่ยวกับครอบครัวสามีหยังหลายมากมายจ้ะทุกคน แค่ถามว่า พ่อเพิ่น พ่อเป็นแนวใดแหน่ สำบายดีบ่ แต่ว่าคนอื่นๆ เขาก็บ่ได้ถามนะจ้ะทุกคน ข้อยถามแค่เรื่องของพ่อเพิ่นแค่นั้น เพราะว่าพ่อเพิ่นก็อายุหลายแล้วนะ พ่อของไอ้พ่อใหญ่ฝรั่งอะนะจ้ะ อายุหลายแล้ว ข้อยก็ถามแค่สารทุกข์สุขดิบของพ่อแค่นั้น คนอื่นข้อยก็บ่ได้ยุ่งวุ่นวายหรือบ่ได้สุงสิงหยังจ้ะ ข้อยเอาเป็นว่าแบบบ่ได้สนใจนะจ้ะ อยู่ไผอยู่มันซี้ เขาก็บ่ได้มาแบบว่าก้าวก่ายชีวิตข้อย หรือว่าชีวิตพ่อใหญ่ฝรั่งกับข้อยจั่งซี้นะจ้ะ ก็ต่างคนต่างอยู่จั่งซี้นะจ้ะ มันก็เลยแบบว่าบ่มีปัญหากันนะจ้ะทุกคน บ่ได้เครียด บ่ได้อิหยัง หรือว่าบ่ได้กังวลจ้ะว่าสามีสิขอกลับไปคืนดีกับเมียเก่า ข้อยว่าฝรั่งถ้าเลิกกันแล้วก็คือเขายังเป็นแบบว่าเป็นหมู่กันซี้นะจ้ะทุกคน เป็นแม่เป็นพ่อของลูกอยู่นะ เขาก็ต้องคุยกันเป็นธรรมดาเนาะจ้ะทุกคน ถ้าเฮาบ่คิดหลายก็บ่เป็นหยังเนาะ ถ้าเฮาคิดหลายเฮาก็สิเก็บมาเครียด เก็บมากังวลซั้น ย้านสามีกลับไปคืนดีกับเมียเก่า ย้านนั่นย้านนี่เนาะ ย้านไปเบิดจั่งซี้นะจ้ะทุกคน แต่ว่าฝรั่งนั่นก็คือ เขาเลิกกันแล้วก็คือเลิกกันเลยซี้นะ บ่มีทางสิแบบว่า กลับไปคืนดีกันนะ ในความคิดของข้อยเด้อจ้ะทุกคน ข้อยก็บ่รู้ว่าอิหยังสิเกิดขึ้นเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ยังคุยกันเนาะ เฮาก็ห้ามเพิ่นบ่ได้ดอกจ้ะทุกคน เฮาก็ห้ามเพิ่นบ่ได้เนาะ เพราะว่าเพิ่นก็อย่างที่ข้อยบอกล่ะจ้ะ เพิ่นยังเป็นแม่เป็นพ่อของลูกอยู่จั่งซี้นะ เพิ่นก็ต้องมีธุรงธุระคุยกันเป็นปกติธรรมดานะจ้ะ เฮาก็อยู่ของเฮา บ่ไปวุ่นวายก้าวก่าย ระหว่างเมียเก่าเพิ่นกับพ่อใหญ่ฝรั่งนี่ เฮาก็สิมีความสุขบ่จ้ะทุกคน ถ้าเฮาบ่คิดเล็กคิดน้อยเนาะ ก็ปล่อยมันผ่านไปเนาะ เมียเก่าก็คือเมียเก่า เมียใหม่ก็คือเมียใหม่ บ่ได้กอดทะเบียนสมรสฮ้องไห้เนาะจ้ะเนาะ ก็ประมาณนี้จ้ะทุกคนจ๋า มื้อนี้ก็ลมๆ แหน่จักหน่อย แต่ว่ามีแดดเด้อจ้ะ เย็นๆ แหน่จักหน่อยหนึ่งจ้ะ แดดก็กำลังดี ก็เย็นๆ หนาวๆ แหน่จักหน่อย ก็ถือว่าอากาศดีจ้ะทุกคน ก็เอาเป็นว่าเนาะ บ่ได้กอดทะเบียนสมรสฮ้องไห้ ย้อนว่าสามีสิกลับไปคืนดีกับเมียเก่าเนาะจ้ะทุกคนจ๋า ก็มาเล่ามาสู่ให้ทุกคนฟังเนาะว่า สามีเพิ่นเคยมีเมียมาแล้ว มีลูกมาแล้วจั่งซี้เนาะจ้ะทุกคน กะคลิปนี้กะบ่มีหยังหลายจ้ะ กะฝากติดตามคลิปต่อๆ ไปของช่องเทยไทยหรือว่าเทยไทยนำเด้อจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้กะขอบคุณจ้า ไปแล้วจ้าทุกคน บ๊ายบาย